สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
ปั๊ม mini pump ตัวนี้น้ำรั่ว ยังไม่ทันเปิดปั๊มเลยนะ นี่แค่เปิดน้ำเข้าก็รั่วแล้วเต็มเลยสองทางไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวเราจะลองรื้อดูนะ เปิดปั๊มก็ทำงานตามปกติ น้ำก็ออกนะ น้ำก็รั่ว น้ำก็ออก อ่า เรามาเปิดดูเลยนะว่ามันเกิดจากอะไรไม่แน่ใจ น่าจะไดอะแฟรมรั่ว นี่ไงเราแกะแผ่นนี้ออกมาแล้ว แล้วมันก็จะมีสกรูล็อกอยู่ มีสกรูล็อกตัวนี้อยู่อีกสามตัว ไดอะแฟรมเล็กแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะ คิดว่าไดอะแฟรมน่าจะแตก อ๋อไดอะแฟรมแตก นี่ไง ไดอะแฟรมแตก นี่ไง พอนี่แตกแล้วทำให้น้ำมันรั่ว แตกอยู่ จุดหนึ่งนี่ไง เนี่ยไดอะแฟรมแตก คือไดอะแฟรมตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะหาซื้อได้ไหม นะ ถ้าซื้อเปลี่ยนประเก็นตัวนี้ก็จบแล้ว พอดีเราได้แผ่นไดอะแฟรมมาแล้วนะ สั่ง จากโรงงานเขาเลยอันนี้อันนี้ก็ ของเสียแล้วก็ทิ้งไปแล้วเราก็เปลี่ยนนะ วิธีใส่กลับไปก็ไม่ยากนะใส่กลับไปเหมือนเดิมเปียบเลย นี่ไง เนี่ย แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ เพราะมันเป็นรุ่นของมันพอดีแล้วก็ เอาตัว ตัวเนี้ยใส่เข้าไปมันจะมีรูก็อยู่
แล้วก็ขันสกรูเข้าไป เนี่ยมันจะมีปุ่มมันอยู่แล้วก็มีรูไงเราต้องใส่มันตรงรู อ่ะเสร็จแล้วสามตัว เราล็อกให้แน่น โอเค เสร็จแล้วเราก็เอานี้ปิด นี่ไง ดูที่มีอะไรตันไหม มีโอริงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะอย่าหายเนี่ยโอริงเนี่ย เดี๋ยวมันจะรั่ว แล้วเราก็ นี่ไง อ่ะเสร็จแล้วเราจะใส่สกรู สั้นก่อนนะมันมีสกรูสั้นสามตัว เราจะเข้าพร้อมๆกันนะไม่ไม่ใส่ทีเดียว ข้างใดข้างหนึ่งให้มัน เยอะๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอียงแล้วมันจะเข้าไม่ได้ เราก็ค่อยๆเข้า
โอเค ทีนี้ก็เหลือสกรูยาว อ่ะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ ปั๊มเนี่ย ปั๊มใช้ได้แล้วเราจะมาลองเครื่องกันนะ ผมเปิดน้ำเข้าเบาๆนะ จะได้เห็นแรงดันมัน นี่ นี่ ไม่มีรั่วแล้ว
แผ่นไดอะแฟรมปั๊มตัวนี้นะครับ ขนาด ห้าจุดสองหก เซนติเมตร คือวัดจากขอบซ้ายจนถึงขอบขวานะ เป็นตัวที่ ผลิตแล้วก็ส่งโรงงานทำปั๊มเลยนะครับ เหมือนเดิมทุกประการ เรามีขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เพราะว่า ในประเทศไทยเราหาซื้อ แล้วไม่มีขาย ก็เลยต้องสั่งเข้ามา ขายเองนะครับ เดิมทีถ้าปั๊มตัวนี้เสียนะครับ ปั๊มตัวนี้ผมขายอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ มีขายนะ ห้าร้อยแปดสิบ ถ้าเจ้าอื่นเขาขายตั้งแต่ หกร้อย กว่าจนถึง เจ็ดแปดร้อย พันกว่านะครับ ถ้าเสียก็คือต้องทิ้งอย่างเดียว นะครับ แล้วก็น่าเสียดาย เพราะว่า ปั๊มไม่เสียหรอก ปั๊มไม่ค่อยได้เสียหรอกตัวเนี้ย มันจะเสียก็ไอตัวไดอะแฟรมนี่แหละ เพราะไดอะแฟรมนี่มันเป็นยางสังเคราะห์ นะครับ แล้วก็ มันก็จะขาด เพราะเวลาทำงานมันก็เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกแล้วมันก็จะฉีกขาด นะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ก็ มีทั้งปั๊ม มีทั้งไดอะแฟรม นะครับ หรือใครจะสั่งซื้ออะแดปเตอร์ด้วยก็ได้ เรามีขายทั้งชุดเลย ถ้าปั๊มพร้อมอะแดปเตอร์ก็จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท นะครับ ของเราขายถูกกว่าทุกเจ้าอยู่แล้วนะครับ ก็สั่งมาเป็นรอบที่สองแล้ว พอรอบแรกสั่งมาขายหมดแล้วนะครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่
สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ